วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
แซ่บนี่ละนา
ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม
พวกเจ้า
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องบ้านกูจานนะครับผม
ตำบลเมืองน้อยเมืองเมืองน้อยหัวตะพัน
พระธาตุกูจานนะครับผม บรรยากาศดี เสียสิทธิ์กินอย่างน้อ
แนวใดดีแนวใดใส่คือคนตาวาตาเด้อวะนิดาให้ถูกหวยลอตเตอรี่
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ให้ได้
ครับพระธาตุกูจานนะครับเพิ่งมาฮอดพี่น้องเอา
เพื่อดัง
เอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดโอ้เฮ็ดบ่ได้ซ้ำ
ขอให้
มันเข้าอ่อน YouTube ไม่ได้แล้วก็เข้า
มาตอบให้หัวความเหลี่ยมเหลี่ยมมาจันเต็มหน่วยทานแล้วให้
ครับผม ขอบ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว
ทานแล้วก็ให้รวย ทานแล้วก็ให้รวย
บ่ายสอง พอดีพอดีครับตอนนี้ นะครับ
ให้ถึงหวยเอามาเด้อไปทาโฆษณาให้ ให้ถึงหวย ให้ได้รวย
น้อย
ตั้งแต่
น้อย
ไปแดง
มาฮอด โทรศัพท์เฮ็ดบ่ได้ซ้ำ โทรศัพท์เฮ็ดบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปเฮ็ด
ไปดู
มันเฮ็ดบ่ได้มันเข้า YouTube บ่ได้ มาเบิ่งมาเบิ่งนี่
เป็นเขาบ่ได้หรอ
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย อ่ะ
นอน
เอาคือวางซั่น
เออมันได้ไม่ได้เข้าเข้านี่ก็ไม่ได้
แต่ว่าถ่ายคลิปได้อยู่
มันเครื่องนี้ได้แต่เครื่องนี้ไม่ได้
สาธุบา
เดี๋ยวเอาไปทำใหม่ครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับมาหอดจอดถึงแล้วอย่าลืมมามากันครับมาแรง
ท่านแดงไหน
นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม
หนึ่งร้อยบาท
คืนสุดท้ายพบกับศิลปินรับเชิญนะครับผม
เจ้า พ่อดี สาธุเด้อตั้งแต่มื้อนี้มีโชคด้วยมาเด้อ
เอา เครื่องนี้ก็ถ่ายได้คือกันละพี่น้อง
เจ้าทำบุญทำทานวันมาก
ลูกสาวกำลังออกมาครับพี่น้องลูกสาวกำลังออกมานะครับ
ยังได้พาด้วยอำนาจของพระพุทธธรรมพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
อ้าวเต้ายิ้ม
ยามมือแรงและมือเศร้าเงินได้ลังมาหาเด้อครับเด้อมีพญาเต็มทุ่งอย่าทุกข์จนทนทอนยามเมื่อจอยไปหน้าศึกษาทั้งสี่โภคทรัพย์นับแสนแก้วแหวนนับพันรอยสังวานนับหมื่นความจะเรื่องนับล้านในมันนั้น
ฮะ โอ้ยเอารถมาจอดพี่ดีกว่าป่ะ ต้องใช้คู่ต้อง
ปากเจ้าวางแก้ว แก้วให้รักมากบอกปากว่าท้องกันหลัง
โอ้ยแดดคักพี่น้องแดดคัก
อันปานง่ายห่าง
แดดบ่พญานาย
เจ้าได้บ้างแล้วในบุญนั่นยิ่งใหญ่ ปาพี นมัสการโอ้พระราชจารย์นี้ก็ให้ได้ เงินใจ
แม่น้อย
ให้ หา
แม่นุ้ยไปไสแล้ว ป๊าด
มามาปรึกษาหน่อยพ่อเอาโทรศัพท์
ข่อย ข่อยก็สิโทรศัพท์ข่อยเฮ็ดบ่ได้เลยเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ด
บ่มีคนคอมเมนต์โอ้บ่มีคนเบิ่งแต่ว่ามีคอมเมนต์ขึ้น
เอา
เอาเอามานี่เบิ่งเอามาเบิ่งอาการมันโทรศัพท์
เฮ็ดบ่ได้เลยของข่อย
ได้อยู่แต่ว่าไม่มีคนดูแต่ว่าคอมเมนต์มี
เอาคือเป็นจั่งซั้น
จักนี่จะว่าเบิ่งไม่มียอดคนดู
ไม่ไม่เปิดอันนั้นหรือเปล่า
เปิดหมดแล้ว ไม่มี เนี่ย
เอา
อ๋อไม่มีการดู แต่ว่าคอมเมนต์ขึ้น
มันยังไม่อันนั้นหรือเปล่าดูเพิ่งสามสิบเจ็ดนาที
ไม่ดูสิ คอมเมนต์กี่คอมเมนต์แล้วกดไลค์กดแชร์เลย
เออรู้รู้รู้อยู่รู้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาทางนี้ก่อน เดี๋ยว ดูในนี้ซิมัน ถ้ายอดคนดูในนี้มีก็โอเค นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยว นี่ไง
ไม่มี ไม่มีการดูนะ
เออ แปลกว่ะเออเดี๋ยวมาเบิ่งให้ไหมครับถ่ายคลิปก่อน เอารถมาจอดผีบ่วะ เนาะกูต้องไปใส่นอ นอน
หรือว่าอยากจะหยิบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันนี้รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่วัดพระธาตุกู่จานแล้วนะ
ฮะ เออ
ถ้าใครได้สิบสอง
นะครับ พระธาตุกูจานนะครับ
ละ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 เด้อ
เงินเงินบ่เคย
พอมาจอดนี่ได้บ่แม่นุ่ยนี่
จะบูชาสังฆทาน
การเต็นเขาคือว่าผ่าน
ผ้าไตร
ฮะ
เนาะบางสกุลอุทิศส่วนกุศลห้ามหาผู้ล่วงลับดับไปเนาะตอนนี้ก็
ข้างใด
ผ่านเลยเลย
กำลังจะถวาย
อีสานมันคือบ่ตากแดด
ผ้าป่าต้นต้นต้นนี้ตั้งหากเนาะของทีมงานอสมน้ำก่อนของทีมงานอสมด้วยเนาะวันนี้
รถบัสมาแล้วน่ะ
อบต
สาม คือบ่ตากแดด
ตำบลกุจานเราเนาะ
ฮะ
ขอที่หน้า
เอิ้นมาให้มันครบ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม
ท่านก็จะทำมาได้มากได้น้อยไม่ว่า
โอ้เป็นสวนดอกไม้อีกสองคนมา เอาสวัสดีครับพี่โดม
สวัสดีค่ะ
โดมแดนอุดรนะครับผม ยกมาใส่มาพี่ป่ะโอ้ป้าดแดดคักเนาะ โอ้ เด้อ อาการน่าเป็นห่วง จะเอารถมาจอดผีเริ่มจะห่ม
เป็นเพราะอ่อยแต่ว่าบุญเห็นบุญในเรื่องนี้ก็เข้าใกล้ เห็นบุญแหลนนี้เห็นหนีแลนใส่
อิหยัง
ทีนี้ก็เห็นบุญแลนหาเห็นป่านี้
น้ำก็พักก็เกิดเกิดอยู่
แล้วช่วงนี้เวลาก็สิบสี่นาฬิกา
ไปซอยข้าเจ้าในหำ ขาดผู้หนึ่ง
หมอลำจำลองกิน
ขาดผู้หนึ่ง
ก็จะให้โฆษกเข้าไปลุย
ซอยแล้วไหน
สิพายายไปกินตำบักหุ่งแล้วแม่ครัว มันจังเสีย
พระธาตุกู่จานนะครับผม
เอ้ยคุณนายกำนันตำบักหุ่งที่เป็นเผ็ดแซ่บๆไปขายพอในเด้อเอิ้นยาวๆไปโลดดอก
เบอร์ถ้าไปใช้เสรภูมิก็บ่ไกลปานใดนะพี่น้อง
หิวข้าวตั้งแต่
เสรภูมินะครับผม โอ้ ผักพืชผักสวนครัว มีป่าบ่น้อนี่
ทำบุญก็จะเลยครับ ทำบุญ
ภาพ
แค่เอา
คม
ทำจุดใด
ภาพชัดดีบ่พี่น้องใส่เครื่องเก่าได้ถ่ายนี่พี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องเก่าถ่าย ฮะ มันเข้า YouTube บ่ได้หยังมาแล้ว เข้าไม่ได้เลยเข้า YouTube ไม่ได้เลย มันกับมันสแปมมันล็อกไว้อะ
ยังบ่มี
ฮะ
รับ
เอาห้ามละติ ดีครับ ไปไหนเมื่อบ้าน
โอ้ยพอจะอยู่ไปเศร้า
นี่เครื่องกลางเว้นกลางคืน
เออ ขึ้นกับขึ้นกับขึ้นกับพาลูกไปหาหมอ
อ๋อติเอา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 
แม่งกับไปเบิ้งเขามือสองไปเบิ้งเขาเบิ้งน้ำโอ้ย ยากยาก มือแรกก็จะจ้างคนไปอีก
หน้าปังบ่
แม่งนะมือแรกก็จ้างคนไปขับรถไป ดีหน่อยๆปอดบวม
บ่
ต้องไปฉีดยาสามมือบ่
โอ้ โอ้หอนแล้วบ่อยากไปใส่เลย ไปไปไปขี่
ห้องน้ำอยู่หรอก แล้วเรื่องบังฮงเด้อ
โอ้เป็นยังบัดนี่ตำหง เอาจัดไป อ้าวรถบัสมาแล้วพี่น้องครับคันหนึ่งคันสองคันสามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้แดดคักพี่น้องเอ้ยแดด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  สวัสดีครับสวัสดีครับผม